เรียกได้ว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ เหล่าคนบันเทิงต่างได้รับผลกระทบในเรื่องรายได้ที่หดหายไปค่ะ และเพื่อเป็นการบรรเทาภาระก็จะเห็นว่ามีหลายคนออกมาประกาศขายบ้านขายรถหรือของสะสมที่ตัวเองรักกันค่ะ ล่าสุดดาราสาวลูกครึ่งหน้าคมมารี เบิร์นเนอร์ ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมของตัวเอง ประกาศขายบ้านราคา สิบห้า ล้านบาท โดยเจ้าตัวโพสต์ข้อความว่า ขออนุญาตประกาศขายบ้านตัวเองนะคะ Townhome สามห้องนอน สี่ห้องน้ำเพดานโปร่ง พร้อมสวนข้างบ้านวิวสระว่ายน้ำใจกลางเมือง เดินทางง่ายสภาพใหม่ ใครกำลังมองหาบ้านสวยๆทำเลดีๆ พร้อมพื้นที่ลองดูก่อนได้เลยค่ะ